แต่ที่นี่น่ะไม่มีผีหรอกมันมีแต่ผี Skibidi
นั่นเลยฉันกลัว
แกลบหลู่ข้า แกต้องสังเวยชีวิต จะไปไหน
อ้าวโปเป็กนายพาฉันมาที่นี่ทำไมเนี่ย
ก็ที่นี่น่ะคือทุ่งสีเมืองยังไงล่ะน๊อตหน๋อย
มาเล่นที่เนี่ยมันน่ากลัว
นี่นายกลัวผีอย่างนั้นเหรอ แต่ที่นี่น่ะไม่มีผีหรอก มันมีแต่ผี Skibidi ผีโถส้วมยังไงล่ะ
นั่นเลยฉันกลัวมันอยู่แถวนี้หรือเปล่าเนี่ยพาฉันกลับเร็ว
เฮ้ย เมื่อกี้นายเห็นอะไรไหมน๊อตหน๋อย
ผีโถส้วมหรือเปล่าอ่ะ
เฮ้ยนายเข้าไปดูสิ
เฮ้ยโปเป็กฉันกลัวเฮ้ยโปเป็กอย่าเฮ้ยฉันกลัวโปเป็ก เฮ้ยโปเป็กนั่นมันผี Skibidi นี่เฮ้ย
ฉันเจอพวกแกแล้ว พวกแกหนีไม่รอดหรอก
เฮ้ยหนีเร็วโปเป็ก เฮ้ย เฮ้ยผีชักโครกอย่าทำอะไรพวกผมเลย
พวกแกมาที่นี่ เพื่อจะมาลบหลู่ฉันใช่ไหม
ไม่ใช่ครับท่าน Skibidi น๊อตหน๋อยครับ
เฮ้ย
แกลบหลู่ข้า แกต้องสังเวยชีวิต จะไปไหน ไอ้นี่เหม็นจังเลย
เฮ้ยรอดแล้วเรา
โปเป็กแกทิ้งให้ฉันตาย
ก็ฉันอะต้องเอาตัวรอดไงน๊อตหน๋อยอย่าฆ่าฉันเลยน๊อตหน๋อยปล่อยฉันไปเถอะยังไงอะเราก็เป็นเพื่อนกันนะน๊อตหน๋อย
งั้นฉันไม่กินนายก็ได้แต่นายอ่ะต้องไปเอาของมาให้ฉันกิน
ได้เดี๋ยวฉันน่ะจะเอามาให้มันคืออะไรล่ะ
ฉันเป็นผีชักโครก ฉันก็ต้องกินขี้สิ
เฮ้ยเอานี่น๊อตหน๋อยฉันไปหามาแล้ว
เร็วไป
พวกเฮาเด็กหน้าแก่เท่ากว่าแม่ ของพวกเจ้า เท่าหลายจนว่าเขา คิดว่าเฮาอายุ30คิดว่าเฮาอายุ30